วิธีการดาวน์โหลดแอปผ่าน Play Store นะคะ ให้เราเข้ามาที่แอปรวมค่ะ เข้าไปที่ Play Store นะคะ จากนั้นให้แตะคำว่าค้นหาค่ะ อย่างนี้เราจะดาวน์โหลดแอป Google Maps นะคะ เราก็พิมพ์ Google Maps ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ตัว Google Maps จะขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดที่แอปพลิเคชันแล้วก็ติดตั้งได้เลยค่ะ ตรงนี้ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะทำการดาวน์โหลด ให้เรารอจนครบ 100% นะคะ รอติดตั้งตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ตัวเครื่องกำลังติดตั้งนะคะ ให้เรารอ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ถ้ามาหน้านี้แล้วดาวน์โหลดไม่ได้นะคะ อย่าลืมตรวจสอบว่าตัวสัญญาณ Wi-Fi นะคะ เราต้องเชื่อมต่อก่อน อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งเมนูก่อนค่ะ เข้าไปที่การนำทางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปให้เลือกนะคะ เลือกคำว่า Map นะคะ อย่าเลือกคำว่า GPS Test นะคะ เลือกคำว่า Map นะ กดคำว่ายืนยันค่ะ นะคะ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นที่ Google Map แล้วนะคะ เวลาที่เราออกมาที่แอปนะคะ เราแตะคำว่าการนำทางทุกครั้งก็จะขึ้นมาที่ Google Map ให้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับการค้นหานะคะ ให้แตะค้นหาเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อสถานที่ได้เลยค่ะ กดเส้นทางนะคะ แล้วก็กดเริ่มค่ะ นะคะ ในตัวเครื่องก็จะบอกว่า
ออกไปตามซอยศรีนครินทร์
อีกกี่นาทีนะคะ ถึงที่หมาย แล้วก็เดินทางกี่กิโลเมตร ไปถึงเวลากี่โมงนะคะ ถ้าเราไม่ไปสถานที่นี้แล้วนะคะ ให้กดเครื่องหมายกากบาทค่ะ แล้วก็ค้นหาสถานที่ใหม่นะคะ กดเครื่องหมายลบ ตรงนี้เราก็พิมพ์สถานที่ใหม่ได้เลยนะคะ ได้สถานที่ใหม่แล้วกดเริ่มนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ทางทิศตะวันออกไปตามซอยศรีนครินทร์ 42